พยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือทอทหาร วิธีการเขียนนะให้เราขมวดขวาบน ให้เต็มส่วนนะคะ จากนั้นลากเส้นตรงจากบนลงล่าง 4 ส่วนนะคะ ต่อไปเขียนเส้นโค้งนะคะ ให้เต็ม 2 ส่วน แล้วลากเส้นตรงจากบนลงล่าง 3 ส่วนนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือหอหีบ วิธีการเขียนขมวดขวาบนให้เต็มส่วนนะคะ จากนั้นลากเส้นตรงจากบนลงล่าง 4 ส่วนนะคะ เส้นเฉียง 3 ส่วนนะคะ จากนั้นขมวดซ้ายให้เต็มส่วนนะคะ แล้วลากเส้นตรงจากบนลงล่าง 3 ส่วนค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคือยอยักษ์นะคะ วิธีการเขียนขมวดซ้ายบนเต็มส่วนนะคะ จากนั้นลากเส้นตรงลง จากนั้นลากเส้นหยักครึ่งส่วนนะคะ ลากเส้นตรงลง จากนั้นลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา 2 ส่วนนะคะ และลากจากล่างขึ้นบน 4 ส่วน พยัญชนะตัวต่อไปนะคะกอไก่ วิธีการเขียนนะคะ ให้เราลากเส้นตรงจากล่างขึ้นบนนะคะ 3 ส่วน จากนั้นเส้นทแยงครึ่งส่วนนะคะ ลากเส้นตรงครึ่งส่วน ต่อไปเส้นโค้งนะคะ 2 ส่วน และลากเส้นตรงจากบนลงล่าง 3 ส่วนค่ะ